สวัสดีครับ พบกับ Ffaem Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะกลับมาพร้อมกับการรีวิวอีกครั้งหนึ่ง และแฟมนะครับก็ได้รับพัสดุกล่องหนึ่งนะครับ มาจากคุณอัยรัตน์นะครับ จากหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ และสิ่งของที่อยู่ในกล่องพัสดุนั้นนะครับ ก็คือเทเด เจ้ามาม่าเผ็ดเกาหลีซองนี้นี่เองนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะมาทดลองกันเลยดีกว่าว่าเจ้ามาม่าเกาหลีตัวนี้เนี่ยนะครับ จะเผ็ดสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ และจะเผ็ดระดับเลเวลไหนนะครับ และตัวแฟมเองเนี่ยจะ สู้ความเผ็ดนี้ได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทดลองกันเลยครับ ครับ และหลังจากที่เราต้มน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาแกะเจ้ามาม่าเกาหลีซองนี้กันเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยดีกว่า โอเค อันดับแรกนะครับ เราก็มาฉีกซองกันเลย โอเค ภายในซองนะครับ เขาก็จะมีเอ่อเจ้าตัวมาม่าแห้งนะครับ แล้วก็เป็น ซองที่เป็นของเหลวแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็อีกซองหนึ่งจะเป็นซองของแห้งนะครับ เจ้าตัวนี้ เห็นเปล่า โอเคนะครับ และจากนั้นเนี่ยเราก็จะเติมน้ำร้อนลงไปเลยนะครับ แบบนี้ โอเค หลังจากที่เราเติมน้ำร้อนลงไปแล้วนะครับ เราก็จะทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็จะมาเทน้ำออกนะครับ จากนั้นเราก็จะมาคลุกส่วนผสมของเครื่องปรุงที่เขาให้มากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอ ห้า นาทีครับ ครับ และหลังจากครบเวลาแล้วนะครับ ห้า นาทีของเราเนี่ย เราก็ไปรินน้ำออกครับ เราก็จะได้มาม่าเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นมาม่าแห้งเลยนะครับ โอเค และจากนั้นเราก็จะมานำเจ้าเครื่องปรุงนะครับ ที่เขาให้มาในซองด้วยเนี่ยใส่ลงไปในนี้เลย โอเคครับ เมื่อเราใส่ครบแล้วนะครับ เราก็ทำการคลุกให้เข้ากัน สีแดงดูดุร้ายมากๆ ดูโหดร้ายมาก ท่าทางน่าจะเผ็ดมากๆเลยครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวแฟ้มจะคลุกรอนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูตอนที่มันพร้อมทานกันเลยดีกว่านะครับ ครับ แล้วตอนนี้นะครับ มาม่าของเราก็พร้อมแล้วนะครับ ความเผ็ดรอเราอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนครับ เริ่มเลย สีสันน่าทานมากครับ อืม รสชาติชัดเจนมากอะว่ามีพริกเยอะมาก นะฮะ เริ่ม เริ่มได้รสชาติของความเผ็ด เล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ ไม่รู้ว่าจะอัดได้นานเท่าไหร่กับความเผ็ดนี้ มันเริ่มเผ็ดจริงจังมากเลยครับเพื่อนๆ เผ็ดแบบ เผ็ดอย่างเดียวไม่พอมันยังออกร้อนๆอยู่ในปาก มากๆเลยอะ ถ้าเทียบกับส้มตำ ปูปลาร้า ถือว่า เผ็ดไล่ๆกันเลยอะฮะ แล้วมันขึ้นจมูกด้วยไม่ใช่อะไร อย่าได้สำลักใช่นะฮะ ไปหมดแน่ๆ <coughs> มันเผ็ด เผ็ดจริงๆครับ มัน <laughs> ตอนแรกเหมือนมันจะไม่เผ็ดมากเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ รู้สึกว่ามันร้อนแรงมากๆ กระหัดชา บอกเลยว่าคนที่กินเผ็ดไม่ได้เนี่ยนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งเลย กับการที่จะเสี่ยงชีวิตกิน มาม่าตัวนี้ ต้มยำกุ้งบ้านเราแพ้ไปเลยอ่ะ อีกนิดเดียวนะครับ อีกนิดเดียวจริงๆ ต้องสู้ครับ เผ็ดมากอ่ะ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว เรียบร้อยครับเพื่อนๆ หมดเกลี้ยงเลยครับ โอเค คัดคัดคัด โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้เสี่ยงตายนะครับ กับการกินเจ้ามาม่าเกาหลี ตัวนี้นะครับไป บอกเลยว่าความเผ็ดนี่เหนือส้มตำปูปลาร้าแถวบ้านเรามากๆเลยนะครับ มันยังเผ็ด เผ็ดและร้อนมากๆด้วยเช่นกันฮะ โอเค ถือว่าวันนี้เนี่ยเราเสี่ยงตายได้สำเร็จครับ และแฟมก็ทำได้สำเร็จนะครับ ขอบคุณนะครับ มาม่าเผ็ดจากเกาหลีนะครับ ของจากคุณอัยรัตน์นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปของแฟมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย